ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับนาฬิกา Casio DW 5600 THB-7 DR นะครับผม แต่ตัวที่เราจะรีวิว อาจจะไม่เหมือนกับในรูปนี้เท่าไหร่นะครับ ครับ ซึ่งกรอบตัวนี้นะครับ จะเป็นสีขาวด้านนะครับผม กรอบสีขาวด้าน มีฟอนต์ ข้างบนเป็นสีออกชมพูแล้วก็ข้างล่างเป็นสีออก ม่วงๆนะครับผม ส่วนสายยาวนะครับเป็นสายด้านนะครับ สีม่วงนะครับ แล้วก็ สายสั้นเป็นสีชมพูนะครับ ชมพูด้านนะครับผม ตัดกับรัดสายสีม่วงนะครับผม ครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว ที่ผมนำมาโมนะครับ ด้วยการเปลี่ยนเป็นกรอบสาย ไทเทเนียมนะครับผม สำหรับรุ่นนี้กรอบสายไทเทเนียมก็ค่อนข้างจะลงตัวนะครับ ดูสวยงามนะครับ อันนี้รัดสายผมไม่มีเป็นสีอื่นนะครับ ก็เลยใส่สีดำไปก่อนนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าสายไทเทเนียมเขาทำยังไงนะครับ ด้านนี้จะเป็นเงานะครับผม ด้านนอกครับ ด้านนอกสองด้านจะเป็นเงาเงานะครับ เดี๋ยวให้กล้องโฟกัสสักครู่นะครับผม ส่วนด้านในนะครับ มันจะออกเป็นเงาเงาด้านๆนะครับผม โอเคครับ ก็มาให้ ดูว่า สำหรับตัวนี้แล้วสามารถใส่กรอบสายไทเทได้นะครับ ก็ดูจะเข้ากันนะครับผม ครับ ขอจบรีวิวเท่านี้นะครับผมครับ สวัสดีครับผม